โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game มันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่กล่องของพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนแล้ววันนี้ครับผมพี่จะพาทุกคนไปล่าแพ็คเรื่อยเปื่อยรายวันกันนะผมจะมีแพ็คอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีแพ็คเงินเขียวได้ผม <laughs> เห็นไหมวันพุธแพ็คเงินเขียวพฤหัสเป็นแพ็ค เจ ดับเบิลยู ส่วนแพ็คแรกนะผมก็จะเป็นนี่เลยนะมี Legendary Super Rare แล้วก็ Rare อะไรมากมายเลยนะผมก็ให้เราเลือกลุ้นกันเลยนะผมส่วนใหญ่ก็จะตกแต่ Rare กับ Super Rare ผม <laughs> อันนี้เรื่องจริง ซองนะผมก็ที่มีแตกต่างเนี่ยจะเป็นตัวแรกเท่านั้นเนาะส่วนตัวอื่นก็ มี Legendary อะไรเหมือนกันปกติครับผมยังไม่ค่อยแบบไม่มีอะไรต่างนะ โอเคครับผมมาดูตัวกันฮะ นี่ครับผมสัตว์โลกใต้น้ำเรานะผมเรียกได้ว่าก็นำทีมโดยเมกาโลดอนนะผมแอมโมไนท์มาเลยนะฮะไอตัวหลังนี่ก็ วิบวับมาครับผมแต่ยังถือว่าอยู่ในส่วนของ balance นะมันมีสี่รอบด้วยเนาะอันนี้รอบแรกนะผมยังพอได้อยู่ โอเคครับผมส่วนแพ็คที่สองของเราไม่ต้องพูดให้มันเยอะนะผมไม่ต้องพูดให้มันมากความ แพ็คเงินเขียวครับผมทุกคน <laughs> คุณคุณดูคุณก็รู้นะฮะดูพี่ทุกวันก็น่าจะรู้นะผมว่าแพ็คเงินเขียวมันทำอะไรกับพี่ไว้บ้างนะผมตัวครับผมโอ้โห ร้อยกว่ากว่ามาเลยทีเดียวครับผมร้อยสองร้อยหกสิบหกได้อยู่ยังถือว่าได้อยู่ถ้าเขาเอาพวกกินพืชมานะผมบอกเลยว่าเจอเด็กเด็กพี่นะเด็กทุย เจอเด็กพี่นะผมถล่มแน่นอนนะฮะเออ ก็เงินเกี่ยวได้แล้วแต่วันบางวันก็ดูแบบโหดบางวันก็โหดไปเลยบางวันก็โกงไปเลยบางวันก็แบบอยากน่ารักก็น่ารักนะแล้วแต่วันนะครับผมแล้วแต่อารมณ์พี่ท่านนะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ เอ ไอ ครับผม ส่วนรอบแรกเนี่ย เดี๋ยวยังไงพี่ก็ต้องส่งตัวขึ้นไป อินโดแล้วก็นี่ไอ้น้ำอืม อีกตัวเนี่ยอีกตัวเนี่ยอย่างนี้ได้ไหม ได้อยู่นะอ่ะ โอเคครับผมใกล้ๆกันอยู่ไปครับผม นำทีมโดยพี่อินโดมินัสเร็กนะผมวันนี้เจอกันดีเลยครับผมเจ้านินโนเซราท็อป พ่อเวโรซีแรปเตอร์ gen สองแล้วก็ไอไอปลาปากแบนนะฮะ มาเปลี่ยนตัวมา สอง โอ้โห ไม่ตีว่ะ ไม่ตีเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ตีมันไม่เปลี่ยน โอ้ยังคงอยู่ โอเคโอเคเป็นสามครับผมรอบนี้เปลี่ยนไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ็คเงินเขียวแห่งความกล้าหาญนะผมทุกคน เอาเรื่องนะฮะไม่เปลี่ยนตัวไม่พอยังหวดสวนพี่มาอีก เอาเรื่องนะฮะแบบนี้ หืม เอ็งจะกล้าหาญชาญชัยเกินไปแล้วไอ้หนู ปึ๊บ เออนั่นละนั่นละ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไงพี่เผื่อเสมอไอ้หนูมาแล้วผมเวโลซีแรปเตอร์ตัวฟ้ากันไปเลยทีเดียว อันแน่ อันแน่จะเก็บชาร์จสองกันสองอีกแล้วใช่ไหมพวกเราเนี่ยฮะ เห็นมีแต้มนิดแต้มหน่อยนี่เก็บนะแม่ได้เสียอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอตัวท้ายลงมา อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไอ้น้ำลงมาก่อนละกันนะผมเอามากันก่อน เดี๋ยวพี่จะเล่นแบบ ถือว่าถือว่ารอบเนี้ยมันเบาอยู่แล้วผมเพราะว่ามันมีกินพืชเนาะรอบนี้มันมีกินพืชเดี๋ยวพี่จะขอเล่นแบบเสียตัวให้น้อยที่สุดละกันนะผมเสียแค่ตัวเดียวนะไม่เอาสเต็ปทิ้งทวนนะผมอ้าว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มันไม่ไอ้นี่พี่เลยว่ะ มันไม่ตีมันไม่อะไรเลยว่ะ ได้ดิ หมูยกันสามครับผม เอาละฮะเขามาสเต็ปกันเยอะว่ะวันนี้เอ้ยตีเลยโอ้โหเพิ่งบอกว่าเมื่อกี้ชอบกันอยู่เลย เออได้เดี๋ยวเปลี่ยนนกเอี้ยงลงมาผมมา เอาเรื่องนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยในเครื่องพี่ร้อนร้อนหน่อยๆนะผม อาจจะมีหน่วงๆหรือกระตุกบ้างขอไปมานะดีนี้เลย ไปนอนในหนู วุบ บับเขาให้บับเขาให้เป็นไงเล่า มาเวโลซีแรปเตอร์ gen สองครับผม เอาไงโอ้โหตีเฮ้ยโอ้โห เกือบตายครับผมเฮ้ยดีนะพี่กันไว้ เห็นไหมครับผมเฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกกะว่าจะเสียตัวเดียวไม่เสียสักตัวผมส่งอินโดมาปิดท้ายด้วย เวโลซีเองเป็นแค่ ดี เอ็น เอ เข้าใจไหม ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ตัวจริงอย่างข้าไอ้หนูวุบ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไงเล่า โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ This is a perfect ฮะ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้เฮ้ยเงินเขียวพี่ไม่เสียสักตัวนะทำไปเล่นรอบที่สองครับผมมา อ้าวมีกินพืชมาอีกแล้วครับผมเหมือนเหมือนแววจะไม่เสียตัวอีกแล้วครับท่าน <laughs> เอาเสียตัวเดียวเสียตัวเดียวถือว่าไม่เป็นไรนะทุกคนนะนะ ขอแบบว่า เหมือนกับว่าพี่เอาสองสองต่อสองแล้วกันไม่นับไอ้ตัวกินพืชแล้วกันนะผม เพราะไอ้นกเนี่ย damage มันค่อนข้างจะได้อยู่แต่ว่า damage มันได้อยู่แต่ตัวตัวแรกก็พันหกนะครับผม ไอ้ตัวกลางยังไงมันก็ต้องโดนลดทอน damage อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาตัวไปแบบให้มันแบบ แกง เอ ไอ หน่อยนะผม <laughs> อ่าใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวเจอ This is perfect เฮ้ย <laughs> ได้ตาเดียวนั่นแหละเออ ไม่เอาไอ้ไม่เอาสเตโกไปดีกว่า นี่นะเคนโดแต่เคนโดไปมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม เอาไอ้นี่ไปแล้วกันครับผมพี่แอโคไป มาจัดครับผม สีมาแต่ไกลเลยเอาเป็นพี่แอโคมาเพราะว่าจะได้นำทัพโดยกินเนื้อหมดเลยนะครับผม ขอโทษด้วยหนูพี่อ่ะ มีข้อแม้มาว่าเสียได้แค่ตัวเดียวไอ้หนู <laughs> เสียได้แค่ตัวเดียว ไม่เอาครับผมเราจะไม่เล่นทิ้งทวนฮะวันนี้ เพราะว่า เอ ไอ เขาน่ารักนะฮะโอ้ยตีเลยเหรอ โอ้โหตีเลยครับผม เพราะว่า เอ ไอ เขาเอากินพืชมาสองรอบติดนะฮะพี่นี่ชอบชอบทีหลังเอามาสามตัวเลยนะลูกนะ <laughs> เอามาสามตัวเลยก็ดีนะผม สามมา เอ้ย เฮ้ยมันเล่นว่ะ ไม่รู้มันจะออกหัวออกก้อยโอ้โหกันหนึ่งแล้วก็ไปชาร์จสองเรียบร้อยฮะ มันหลาย step นะ เอ ไอ อ่ะจริงๆแล้ว โอ้ยห้าปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเกือบตายตายได้แค่ตัวเดียวด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วไอ้นี่เฮ้ย แต่พี่ว่าพี่แกง เอ ไอ มาเยอะแล้วนะจะ เอ้ย เดี๋ยวรอบนี้ยังแล้วกันนะผมรอบท้ายค่อยว่ากัน รอบนี้จะให้เสียแค่ตัวเดียวก่อน รอบท้ายจะจะเล่นแบบทิ้งทวนละ น่าจะรอบท้ายไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอโหดหรือเปล่าไง พอครับผมรอบแรกพอฮะ this is perfect <laughs> ไปนอนในดูวุบแง่มเขาให้แง่มเขาให้มา อันนี้พี่ดูแล้วนะผมมันจะลดทอน damage เหลือเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่ามันเลยพี่ได้แต้มเดียวอุ้ยเปลี่ยนตัว ตีนะขอให้ตีนะโอ้โห แล้วพี่จะ อ้าโห ไม่เป็นไรนะแต่ความจริงอ่ะ โอ้ยกันสามเพราะอินโดตายก็ไม่เป็นไรครับผมยังเหลืออีกสองไง ยังทำ perfect ได้อยู่โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคุณจะไม่ตีผมแบบนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่ลองขอกันไว้ก่อนแล้วกันนะผมกลัวมัน โอ้นั่นไง ว่าแล้วมันมาการสองชาร์จสองว่ะมาว่ะ step นี้ยังกลับมาอยู่ครับผมก่อนหน้านี้รอบแรกมันไม่ใช้เลยนะโอ้ย โอ้ยตีแบบไม่น่ารักเลยอะเราอะ ตีไม่ตีให้หมดอะตีเหลือหนึ่งทำไมอะ ตีไม่ตีให้หมดโอ้โห มาผมอินโด gen สองฮะ แล้วเดี๋ยวเราเขมือบไอ้นกตัวนี้ไปก่อน ต้องตีฝืนเกินมาหนึ่งนะผมแล้วพี่เดี๋ยวพี่กันไว้เลยแล้วกัน เออนั่นละเห็นไหม ขมับเขาให้ขมับเขาให้เฮ้ยอย่าห้าวหาญเฮ้ย เอาเรื่องฮะวันนี้ไอ้ชายคนนี้เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์ได้ perfect อีกรอบแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โหตีหนึ่งแบบนี้ เสียวอยู่ว่าผมยังไม่กล้าหวดฮะเดี๋ยวไม่ได้ perfect ฮะ โอ้ยเอามันมีสามรอบใช่ไหมขอ perfect รอบนี้ก็ ถ้ารอบหน้าไม่ได้ perfect ก็ไม่เป็นไรครับผมนับว่า perfect อะ <laughs> เพราะว่า perfect มันได้เยอะกว่านะเออ แต่พยายามจะทำ perfect ถ้าได้นะเออเออเออโอเคโอเคหนูใช้แต้มหมดแล้วสิเราอะฮะ ฮะ ไปนอนหวัน ไปนอน ขมับเขาให้ขมับเขาให้เฮ้ย โอเคก็จบไปในรอบสองครับผม ว้าว บอกเลยว่าว้าวครับผม เอาวันนี้ที่ละ perfect ได้แล้วครับผมคลิปนี้นะฮะเพราะว่ามันมีสามแมตช์ไง ไปครับผมรอบสามอะเพราะว่าได้เป็นสองรอบแล้วไงอีกรอบหนึ่งถึงไม่ perfect ก็นับว่า perfect ครับผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ perfect มันมากกว่านั่นเอง <laughs> พี่ฮะพี่ฮะมึงไปเอาทฤษฎีมาจากไหนฮะ นี่แหละทุกคน เออทฤษฎีพี่ไงทฤษฎีปลากระป๋องนะผม <laughs> โอเคอย่างนี้ได้ไหมได้แล้วนะจัดครับผม ปึ๊บปึ๊บ เออแต่รอบนี้ damage มันเยอะนะ จะทำก็ว่ายากอยู่นะ แล้วมันมีตัวคือมันจะนาด้าเราตัวหนึ่งด้วยไม่เป็นไรครับผมรอบนี้อย่างที่พี่บอกไปนะฮะก็สองรอบแรกมันมีตัวกินพืชมาไงที่ทำ This is perfect ไปแล้วนะครับผมรอบนี้มันมีตัวกินน้ำมานะฮะซึ่งชนะธาตุพี่เพราะฉะนั้นไม่ต้อง This is perfect ให้มันนะผม <laughs> เออวันนี้ไม่ This is perfect ต่อครับผม perfect แค่นี้พอ มาเดี๋ยวรอบนี้พี่จะเล่นแบบ เชิงทิ้งทวนแล้วกันนะผมเพราะว่า damage เขาเยอะนะอย่าประมาทโอ้โห นี่ขนาดไม่ประมาทนะเนี่ย แต่ก็จะพยายามทำแล้วกันนะ สาม เอาอะไรครับเนี่ย แล้วเก็บไว้ขนาดนี้โอ้โหพี่เสี่ยวมันตีเนี่ยเรื่องของเรื่องพี่เสี่ยวมันหวดเนี่ย ตายได้เลยนะเพราะ damage มันเยอะนะผม เราต้องจริงจังกับการเล่นแล้วนะฮะ รอบนี้ขอจริงจังเลยโอ้โห โอ้ยกันแค่หนึ่งมาแล้วฮะผมหกนะฮะตีหกนะตีหกนะ เออนั่นละนั่นละ เออโอเคไม่เป็นไรลูกโยกไปหน่อยโยกไปหน่อย <laughs> โยกไปนิดโยกไปหน่อยไม่เป็นไรลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้ปึ๊บไอตัวนั้นลงมาตัวนั้น damage เยอะด้วยสองพันสี่โอ้โห damage เยอะซะด้วย เยอะซะด้วยอีกตัวนึงเนี่ย ขมับเขาให้ขมับเขาให้ มาแล้วครับผม ไอตัวนี้เหมือนก็อดซิลล่าเลยว่ะ <laughs> ร่าง level max เหมือนก็อดซิลล่าเลยว่ะ มามันเปลี่ยนตัวมาผมเป็นไอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะโอ้โหแล้วก็ไม่ทำอะไรพี่ด้วยแบบนี้แต้มพี่ยิ่งเหลือน้อยอยู่คงต้องขอ bye ฮะใน This is Perfect ในรอบนี้ครับผมไม่เป็นไรฮะเรา perfect ไปสองรอบแล้ว <laughs> มันส่งตัวกินน้ำมาไงทุกคน อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยหกมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห รู้เงี้ยไปชาร์จก็ดีโอ้โหก็ไม่ได้เล่น This is Perfect แล้วไอ้ปามีมึงก็ไม่ชาร์จ โอ้โหจะหย่อนตัวไปไหนจะหย่อนตัวไปไหนเดี๋ยวจะแพ้เอานะรอบท้ายเนี่ย เออ ไม่เป็นไรครับผม แค่เหลือพี่อินโดแรปเตอร์ตัวเดียวก็บอกเลยว่าเครื่องเมือบได้หมดครับผมนี่ <laughs> ไม่วันนี้ปากดีเดอะซีรีส์บ่อยใช่ปะ อย่าเกง เอ ไอ ฮะอย่าเกง เอ ไอ ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตบ เจ ดับเบิลยู อีกนะผมใครอยากให้ตบ เจ ดับเบิลยู กดไลค์มาเยอะๆครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปตบ เจ ดับเบิลยู ให้อีก เพราะเวลาเล่นแพ็คนี้ทีไรตัวไม่พอไปตบ เจ ดับเบิลยู เลยจริงๆ ที่ไม่มาเล่นแพ็คเงินเขียวทีไรแล้ว เจ ดับเบิลยู จะไม่ได้เล่นครับผมตัวตัวมันรีตัวมัน reload นะโอ้ยสาม โอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมอันนี้พี่กาทิ้งทวนอยู่แล้วนะผมมา พอต้องเขมือบไปตัวนี้ เจอวันพันไปไอ้หนูเจอวันพันไป แล้วตัวนั้นลงมา สะดุ้งก็น่าจะประมาณ สองพันแปดร้อย ใช่ไหม สองพันเก้าร้อย ไม่ได้เท่าไหร่ วันพันไปเลยเป็นไงล่ะวันพันไป มาผมโอเคสองพันแปดร้อย ไม่ให้มันตีเกินสองเห็นไหมพี่เลยจัดกันสามไปครับผม โอ้ยเจ็บ <laughs> ไอ้หนู บอกลาเพื่อนหรือยัง บอกลาเพื่อนข้างหลังหรือยังเหรอฮึบมาแล้วผมย่องเบานะฮะวุบ ง่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะ โอเคจบไปในรอบที่สามนะผมโอ้ ตาบายบือตาดือโบเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เงินเขียวตาบายบือตาดือโบเอ้ยเขาแจกหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคน <laughs> พี่อ้างไปหมั่นไส้อะไร เอ ไอ นะคะแกงมันจังเออพี่ก็ว่าอยู่ วันนี้อยากแกง เอ ไอ เป็นพิเศษนะผมขออภัยนะผมถ้าเกิดว่าไปขัดใจใครนะ <laughs> แต่ไม่หรอก ยังไงก็ต้องมีคนเชียร์พี่มากกว่า เอ ไอ แหละเออใช่ไหม ของบอสนะผมพี่ยังไม่ค่อยได้ตีเลยว่ะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาตีให้ดูแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากดูนะผมบอสนะฮะบอสชนบอสเดี๋ยวพี่จัดให้ดูนะผม อ่า บ๊บ ยังได้อยู่นะ โอ้โหอันโอ้โห ไอ้ซาลาแมนเดอร์สองตัวเลยโอ้โหเกิน อันนี้โอเคอันนี้เหมือนกันเปรียบครับผมยังได้อยู่ แต่ว่าเราไม่มีเรามีแค่สองตัวเองนะผมบอสเนี่ย ก็เลยไปไปต่อกรกับเขาเยอะไม่ได้ครับผม เออ โอเคครับผมวันนี้ฮะก็ This is Perfect ไปสองรอบนะผมก็ This is Perfect อะเฮ้ยทุกคน <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนนี่ครับผม This is แบกนะ <laughs> อินโดแรปเตอร์ This is แบกนะครับผมแอะแอะแอะขยับ เขาน่ารักนะความจริงเขาน่ารักนะทุกคน